ทั้งสมรรถนะและออปชั่นของเขาเนี่ยเทียบเท่าตัวท็อปเลยค่ะพี่ๆ มันหายจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ สองแสน กว่าบาทค่ะพี่ๆ พี่นำช่างส่วนตัวเนี่ยพามาดูรถได้เลยค่ะพี่ๆ เราให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาทตลอดสัญญาค่ะพี่ๆ Honda City คันนี้นะคะ เขาเป็นตัวรองท็อปค่ะ แต่บอกก่อนนะคะว่าสมรรถนะช่วงล่างของเขาเนี่ยดีเยี่ยม แล้วคันนี้ได้เป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะคะพี่ๆ ขับสนุกและประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda City เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ ตัว SV Turbo มาในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ หนูบอกเลยนะคะว่าใครที่ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นตัวท็อปอย่างเดียวเนี่ย หนูอยากจะแนะนำคันนี้เลยค่ะ เพราะว่าทั้งสมรรถนะและออปชั่นของเขาเนี่ยเทียบเท่าตัวท็อปเลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูนะคะว่ามันแตกต่างจากตัวท็อปยังไงบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ กระจังหน้านะคะ ตัวรองท็อปจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ โคมไฟคู่หน้าใสๆนะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวท็อปจะได้เป็นอีกลาย แต่คันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กสี two-tone อลลอยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้ว แล้วก็ได้ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย พี่ๆคะ ดอกยางคมๆแบบนี้เนี่ย หนูรับประกันได้เลยค่ะ ว่าขับต่อได้ หนึ่งถึงสอง ปีแน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวหนูจะพามาดูต่อนะคะ ว่าอะไรบ้างที่ตัวท็อปเขามีนะคะ ตัวท็อปเขาจะมี ducktail ใช่ไหมคะ แต่คันนี้ไม่มีค่ะ แต่หนูบอกเลยนะคะ ว่าถึงแม้ก็ไม่มีเนี่ย คันนี้ก็ยังเป็นรถที่สวยดีไซน์น่าใช้มากๆเลยด้วย และภายในห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ กว้างขวางไม่แพ้ตัวท็อปเลยพี่ๆ ยางอะไหล่แม่แรงเขามีมาให้ครบแล้วค่ะ ขาดแค่อย่างเดียวเลยค่ะคันนี้ขาดเจ้าของค่ะพี่ๆ แต่เดี๋ยวพี่ๆจะหาว่าหนูโม้นะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะไปสู้ตัวท็อปได้ยังไง พี่มาดูข้างในกันก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูให้ดูด้านในนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆ เห็นไหมคะ ภายในเขาใส่กริปค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำไม่มีบุบนะคะ ไม่มีชำรุดเลยพี่ๆ ภายในใสมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งเป็นสี two-tone นะคะ และออปชันที่เขามีมาให้เนี่ยไม่แพ้ตัวท็อปจริงๆ พี่ๆ มาดูกันค่ะว่าออปชันเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
มาค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ที่นั่งผู้ขับขี่เนี่ยนั่งสบาย แอร์เย็น ฟังเพลงเพราะแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะที่หนูบอกว่าออปชันมีมาให้ครบแล้ว มีมาให้ครบจริงๆค่ะพี่ๆ ได้หน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ สามารถเชื่อมวิทยุหรือว่า โทรศัพท์มือถือ ยู เอส บี บลูทูธได้หมดเลยนะคะพี่ๆ แอร์นะคะจะได้เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยค่ะ สามารถปรับระดับได้ตามความต้องการเลยนะคะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction ขาดแค่อย่างเดียวเขาแค่ไม่มี paddle shift ค่ะ แต่ออปชันที่มีมาให้นะคะ หนูบอกเลยว่าเพียงพอแน่นอนค่ะทำไมหนูจะต้องเอาคันนี้ไปเปรียบเทียบกับตัวท็อปนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มันหายจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ สองแสน กว่าบาทค่ะพี่ๆ แล้วถ้าพี่ๆไปเทียบกับตัว อาร์ เอส นะคะ ราคาแพงกว่านี้แน่นอน แต่ว่าออปชันที่คันนี้เขามีมาให้เนี่ยมันเพียงพอแล้วค่ะ มันตอบสนองตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ แล้วยิ่งใครนะคะที่เครดิตดีประวัติดีนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาทตลอดสัญญาค่ะพี่ๆ โอ้โห หนูบอกเลยนะคะว่าใครที่อยากได้รถที่ขับสนุกเป็นเครื่องเทอร์โบ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย ออปชันที่มีมาให้ก็ครบแบบนี้เนี่ย หนูแนะนำเป็นคันนี้จริงๆค่ะทำไมต้องมาซื้อที่หนูใช่ไหมคะทำไมจะต้องเป็นคันนี้ เดี๋ยวหนูจะไปบอกเหตุผลด้านหน้าค่ะ เหตุผลที่หนูอยากจะให้มาซื้อรถที่บอยรถบ้านนะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยคัดคุณภาพเกรด เอ ทุกคันแน่นอนค่ะพี่ๆ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีบริษัทจาก Full Inspection มาตรวจเช็คให้ด้วยถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดเลย พี่ๆ มั่นใจได้เลยว่ารถที่เราเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้แน่นอน แล้วถ้าพี่ๆ ออกรถไปพบเจอนะคะ เรายินดีซื้อคืนเต็มราคาเลยค่ะ หรือว่าพี่ยังไม่มั่นใจใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ พี่นำช่างส่วนตัวเนี่ยพามาดูรถได้เลยค่ะพี่ๆ เราให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะ test drive ได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าซื้อรถที่เราเนี่ยชัดเจนทุกคันค่ะพี่ๆสำหรับใครที่สนใจเจ้า City คันนี้นะคะ หนูบอกเลยค่ะว่าสามารถทักมาได้เลยที่เพจบอยรถบ้านทุกๆช่องทางค่ะพี่ๆ หรือว่าจะ walk in เข้ามานะคะ ที่สำนักงานใหญ่เพชรบุรี หรือจะเป็นที่ราชบุรีหัวหินนะคะ พี่ๆสามารถเลือกสถานที่ใกล้เคียงแล้วเข้ามาดูรถได้เลยค่ะ ใครนะคะที่สนใจหนูไม่อยากให้พลาดรถสวยๆแบบนี้จริงๆค่ะ ฝากกด sub แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้หนูและเจ้า City คันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ